รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรคาวตองนาคาแลนด์
คุณตำรวจครับคุณตำรวจช่วยผมด้วย
ครับ
ช่วยผมด้วยครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆหนุ่มใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆเล่านะใจเย็น
คืองี้ครับ วัยรุ่นหน้าปากซอย3-4 คนรุมกระทืบผมครับ
วัยรุ่นหน้าปากซอยรุมกระทืบ
ครับ
แล้วเราเคยไปมีเรื่องบาดหมางกับเขาหรือเปล่า
โอ้คุณตำรวจครับรู้จักก็ไม่รู้จักผมจะไม่มีเรื่องกับเขาได้ยังไงแล้วดูหุ่นผมสิครับผอมแห้งแรงน้อยอย่างเงี้ย ผมนั่งกับผมอยู่เฉยๆเนี่ยมันกระทืบผม
แล้วว่าแต่หน้าตามันนะเราจำได้ไหม
โอ้จำได้แม่นเลยครับ ผมจำได้เป๊ะเลยก็ผมนั่งจ้องหน้าพวกมันเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะ
จ้องหน้าเป็นชั่วโมงเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อแล้วอีตอนที่เราจ้องหน้ามันอะเราทำหน้าลักษณะไง
ก็
ดูจากการจ้องแล้วไม่น่า
มีเรื่อง
ล่อมาถึงตรงเนี้ย โอ้โถ เวลาคุณจะจ้องใครคุณนั่งให้นิ่งๆทำหน้าตาให้มันดีๆดิครับอย่าไปทำกวนประทาเขาอย่างนี้
ครับผม
นี่แล้วตกลงจะเอายังไงเนี่ยเรื่องราวแบบเนี้ย
คุณจะเอาไงกับผมก็ได้ครับ
โอ้ยทำอะไรเกรงใจเครื่องแบบผมนิดนึง
โอ้ขอโทษครับคือคนอย่างผมเนี่ยถ้าไม่โดนเท้านอนไม่หลับครับ
ไม่โดนเท้านอนไม่หลับ
ครับผม
มันมาแล้วมาแล้ว
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต C&E
แล้วมีอะไรให้ชาชืด
ชาชาค่ะ คือว่าผู้หญิงที่คุณสดใสนัดไว้เขามาแล้วค่ะ
เอาก็ไล่เขาไปสิจ๊ะ
แหม เรียกเขามาสิคะ
เรียกมาเลยเรียกมาเลยแหมกำลังต้องการพบอยู่แล้ว
เชิญค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
ค่ะ
คุณนุ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะ ถ้าเดาไม่ผิดนี่คือคุณสดใสรุ่งโพทอง
พรจ้าพ่อเอ้ย สดใสเฉยๆจ้า
คุณสดใส แนะนำตัวเลยนะคะดิฉันชื่อว่าโอรักค่ะ
ใคร โอ้
ผู้หญิงอารมณ์ดีมองโลกในแง่ดีเห็นความรักทุกอย่างเนี่ยเป็นสีชมพูค่ะ
โอ้ยต้องการอยู่แล้ว
เมื่อดวงใจมีรัก มอบให้ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ
ฉันต้องการอย่างนี้แหละ
อุ๊ยตา อย่ามองอย่างนี้สิคะมองได้แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำคุยได้แต่อย่านานอย่าสร้างความผูกพันให้ใจฉันไหวหวั่น
ต้องการคนอารมณ์ดีๆมาไว้ที่ว่า
บอกเลยนะคะความรักเป็นสิ่งดีหากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม
ถูกต้อง ดีมัน
อาจจะยังไม่รู้จักดิฉันดีนะคะบอกเลยค่ะว่าดิฉันเนี่ยฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงละลา
จ้า บ้าใช่ไหม
ค่ะ
ไปเลย
ไปไหนล่ะคะ
ก็ถามว่าบ้าใช่ไหมบอกใช่
ใจเย็นๆค่ะแหมขอนั่งเลยนะคะ
เชิญเชิญ
ไม่ได้บ้าค่ะโอ้รักเนี่ยนะคะเป็นคนอารมณ์ดี
โอ้ดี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 
รักในเสียงเพลง
ชอบ
ชอบคิดในแง่บวกค่ะนี่เชื่อไหมคะวันก่อนเนี่ยไปตรวจเลือดมาค่ะ
ยังไงจ๊ะ
หมอตรวจออกมาปุ๊บผลเลือดเป็นกรุ๊ป A
แล้วทำไง
โอ้รักไม่ยอมเลยค่ะบอกให้หมอเปลี่ยนด่วนเลยให้เป็นกรุ๊ป A บวก
โอ้เพราะเรามองโลกในแง่บวกอยู่แล้ว
ทุกอย่างต้องเป็นแง่บวกค่ะ
เรียบร้อยหรือยังเราจะได้เลิกคุยกันสักทีหรือยัง
ได้เลิกคุยกันแล้วค่ะสรุปว่าตกลงนั้นลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ
วันดีแล้วค่อยมาใหม่นะจ๊ะ อารมณ์ดีงี้ฉันชอบบริษัทฉันชอบ
แต่ก่อนอื่นเลยนี้ค่ะคุณสดใสค่ะโอ้รักเนี่ยนะคะจะต้องขอขอบพระคุณคุณสดใสมาก้เลยค่ะ
ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ โอ ไม่เป็นไรหรอกจ้า
แหมที่อุตส่าห์เรียกโอ้รักเนี่ยมาสัมภาษณ์งานขอบคุณมากเลยนะคะ
สงสัยที่บ้านคุณโอ้รักเนี่ยรถขุดไปขุดโดนตอใช่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวนะคะขุดเดินต่ออ๋อต่อไม้
อ่ะ อ๋อเล่น
อารมณ์ดีเหมือนกันนะคะอุ้ยอะไรติดหน้าผากคะเนี่ย
จ้า ฝีจากไฟ
ว้าย
แม่อารมณ์ดีเกินคุณอารมณ์ดีเกินไปเล่นถึงไฟผู้จัดการ
โอ้เอาอย่างนี้ดีไหมคะ
ยังไงจ๊ะ
ประสบการณ์ที่ผ่านมากับการจัดงาน wedding เนี่ยนะคะ
จ้า
มีมาให้ได้ชมกันค่ะ
อยากจะดูอยากดู
ดูเลยค่ะ
เอ๊ะแล้วทำไมต้องขีดหน้าเจ้าสาวด้วยเลยจ๊ะ
อุ้ยตายไม่ได้นะคะต้องบังหน้าเจ้าสาวไว้ค่ะเพราะว่ามันเป็นจรรยาบรรณค่ะ
จรรยาบรรณบ้าบอเลยฉันไม่เคยได้ยิน
แหมก็ต้องห้ามเปิดเผยหน้าเจ้าสาวสิคะมันดูไม่ดีแต่เหนือสิ่งอื่นใดนอกจากเรื่องเจ้าสาวที่ดิฉันรู้ดีเนี่ยนะคะเอารักเนี่ยรู้เรื่องเจ้าบ่าวรู้ลึกรู้ดียิ่งกว่า
ยังไง
ไม่ว่าเจ้าบ่าวจะชอบลีลาไหนท่าไหนท่าง่ายท่ายากหรือแม้แต่ท่วงท่าพิสดาร
ท่วงท่าพิสดารอะไรฉันไม่เคยได้ยินจะบ้าเหรอ
อย่าคิดมากสิคะเมียวเมียวนะอย่าคิดมากนะคะ
จ้ายังไง
หมายถึงท่วงท่าการตัดเค้กค่ะ
โอ
เจ้าบ่าวอ้ยากจะตัดเค้กท่าไหนยืนตัดนั่งตัดหรือว่านอนตัดหรือท่าพิสดารห้อยสลิงลงมาตัดจากข้างบนก็ได้ค่ะ
โอ้โหนี่ฉันเห็นดูเธอนี่มีท่าช่ำชองมากเลยนะมีประสบการณ์มากมาย
ค่ะ
ถึงอยากให้มาเป็นที่ปรึกษาที่ wedding studio ของเราไง
ค่ะ
นี่มาทำงานพรุ่งนี้เลยได้ไหมจ๊ะ
พรุ่งนี้ ได้ค่ะ
โอ้ ดีมาก
ค่ะ
นี่แต่หนูโอรัก
โอ้เรียกอย่าพูดเฉยๆสิคะ
ยังไง
ชื่อหนูนี้ต้องใส่อารมณ์นิดนึง
ยังไง
โอ้รัก
อ๋อนี่หนูเอ้า
แหม หอนทำไมล่ะคะ
โอ้รักละกัน
ค่ะ
นี่ ฉันมีภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งให้เธอต้องทำให้ด้วยนะ
เฮ้ยอะไรคะ
คือว่า ฉันมีลูกชายอยู่คนเดียวเขาเกลียดความรักเพราะว่าเขาเป็นถูกผู้หญิงหักอกเขาก็เลยเป็นโรคจิตนิดๆทำให้เขาเนี่ยเกลียดความรักเนี่ยอยากให้เขากลับมาศรัทธาในความรักอีกครั้งหนึ่ง
โถเรียกได้ว่าลูกชายของคุณสดใสเนี่ย พอรักแล้วช้ำรักมันทำลายจิตใจ ให้เราเป็นบ้า คุณสดใส เป็นอะไรคะ
เอ๊ะฉันฝันไปเหรอ
โอ้เรื่องจริงค่ะรู้ละโอ้รักเนี่ยนะคะจะทำให้ลูกชายของคุณสดใสเนี่ยกลับมาเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในความรักเพราะคำว่าศรัทธาเนี่ยมันสำคัญค่ะ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไม่บอกมา มันสำคัญค่ะคุณนายเพราะว่าความรักเนี่ยมันเปรียบเสมือนลมหายใจของเราเธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวันจากไปจากใจ อ้าว คุณสดใส คุณสดใส
ขอโทษค่ะคุณสดใสไปตั้งแต่ลมหายใจแรกแล้วค่ะ
อ้าว โธ่แล้วก็ไม่บอกแต่ไม่เป็นไร ฉันรับปากว่าฉันจะทำงานนี้หน้าที่นี้ให้ดีที่สุด
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาแก้ไอสมุนไพรยาแก้ไออาปาเช่
อ่าฮะ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  แววสำเนียงเอียงหูก็รู้ว่าควาย
นี่ร้องอยู่ได้ลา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 จะลาไปไหนก็ไปเลยไปโลกโห
แหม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 อย่าพูดอย่างนั้นตีปากตีปากตีปาก
แล้วเดี๋ยวก็ถีบปากกันหรอก
อย่าทำอย่างนี้สิคะ
ทำไม
อย่าว่าให้คุณโอรักสิคะเพราะว่าคุณโอรักเนี่ยทำให้ wedding studio ของเราสดใส ร่าเริง วูฮู oh my god
อะไรก็ไม่รู้ทุเรศจริงๆเลย
นี่ ใจเย็นๆคุณเล็กขานี่โบราณเขาว่าไว้นะคะว่าโกรธคือบ้ามหาคือโบ้ค่ะ
ทำไม
เอ๊ะ
ฮะ
โกรธคือโง่โมโหคือบ้าค่ะ
ใช่
นี่ตั้งแต่ยายนี้เข้ามาทีไรนะฉันเนี่ยเจ็บตัวทุกครั้ง
เจ็บตัวเรื่องอะไรล่ะ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างแหละสงสัยท่าทางจะดวงจะไม่ชงกับมันเลย
นี่จะดูจริงๆแล้วนะคะคุณโอ้รักทำไมเป็นคนอารมณ์ดีจังล่ะคะ
ฮะ คือที่บ้านสอนให้เป็นคนอารมณ์ดีอย่าโกรธใครค่ะ
อ๋อเป็นคนที่ไม่เคยโกรธใครเลยเหรอ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยโกรธเลยค่ะ
ไม่เคยด่าไม่เคยทะเลาะกับใครเลยจริงอะ
ไม่ค่ะ
ใครว่าก็ไม่โกรธ
ไม่โกรธ
ใครด่าก็ไม่โกรธ
ไม่โกรธ
ดำ
อ๋อ ดำนี่ดำเหมือนพ่อค่ะ
ตายแล้วไม่โกรธจริงๆด้วย <laughs> อีเตี้ย
อ๋อ เตี้ยนี่เป็นกรรมพันธุ์ค่ะ
โอ้ ยดูสิยังไงยังไงก็ไม่โกรธ <laughs> ตูดบาน
ตูดนี่บานเหมือนแม่ค่ะ
อะไรคะ นมเล็ก
อุ้ยนมเล็ก
เอา เดี๋ยวนี่ไหนบอกไม่โกรธไง
อ๋อคืออ๋อแต่ลืมตัวทุกทีถ้าเกิดเป็นประเด็นเรื่องนมเล็กเนี่ยมันเป็นปมด้อยอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
สวัสดีค่ะ
นี่ใครซื้อดอกไม้มา
อ๋อ
ใครดอกไม้มาวางไว้ตรงนี้
คืออย่างนี้ครับดอกไม้ทั้งหมดเนี่ยเป็นของคุณโอ้รักครับ
โอ้นี่ไง
ว่าแล้วไง คบกับแกทีไรเจ็บตัวทุกทีเลย
อย่าพูดคำนี้ผมได้ยิน
ครับ
แล้วนี่คุณเป็นใคร
สวัสดีนะคะนี่คงจะเป็นคุณโดมลูกชายของคุณสดใสใช่ไหมคะดิฉันเนี่ยเข้ามาทำตำแหน่งที่ปรึกษาค่ะมีชื่อว่าโอ้รัก
บอกแล้วว่าอย่าพูดคำนี้ผมได้ยิน ตบผม
ก็ตกใจค่ะ
ไม่ต้องแปลกใจละค่ะเพราะว่าดิฉันทราบกิตติศัพท์ของคุณดีคุณแม่ของคุณเนี่ยบอกแล้วว่าคุณเนี่ยไม่ชอบคำว่ารักแต่ฉันก็จะพูดฉันชื่อว่าโอ้รัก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 
ผมบอกว่าอย่าพูดคำนี้ คุณออกไปจากบริษัทผมเลย
ฉันไม่ออกใจเย็นๆฉันอยากจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะฉันมาเป็นที่ปรึกษาคุณไม่ชอบคำนี้ใช่ไหมฉันไม่พูดคำนี้ก็ได้แต่ฉันเนี่ยซื้อของกินมาฝากคุณเพื่อเป็นการเอาใจ
คุณซื้ออะไรมา
เก่าลัก
โอ้โห
เดี๋ยว นี่มันคนละอย่างกันคุณ
ผมไม่ชอบคำนี้คุณมาทางไหนไปทางนั้นเลย
ฉันไม่ไป
ผมไม่ต้องการที่ปรึกษา
ฉันมาเป็นที่ปรึกษาฉันเซ็นสัญญาไว้แล้วยาวด้วย50 ปี
โอ้โห นี่50 ปีนี่คุณกะอยู่ยาวเลยหรือยังไงฮะ
ถูกต้องอยู่ยาวเลย
ถ้าอยากจะอยู่นานได้มานี่เลย
เฮ้ยอะไร
คุณเข้าไปอยู่ในห้องประชุม
นี่คุณโดม
ผมจะขังคุณไว้ในห้องประชุมให้คุณออกมา
คุณโดมครับคุณไม่สงสาร
คุณขังฉันไว้ข้างในเหรอ
ใช่คุณไม่มีสิทธิ์ออกมาหรอกนะ เข้าไป
สงสารคุณโอ้รักนะครับ
เอา
สงสารคุณโอ้โอ้นะครับไม่ขังไว้งั้นแล้วยังไงล่ะครับ
ไปทำงาน
ครับผม
เอาไปอันนี้ อะไรดอกไม้เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งถังขยะให้หมด ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสื่อถึงความ สวยงามออกมาให้หมด
คุณแม่คุณเป็นคนบอก
โอ้ยแม่นะแม่จะรับใครมานะไม่ปรึกษาผมเลยสักคำ เฮ้ย
ที่นี่แหละครับน่าจะใช่ครับ
มา
ครับ
ตัวละ
เอ้าไอ้น้องคิดยังไงฮะถึงเอาศพทำเมียเนี่ย
อะไรคะคุณดูให้ดีนะคะไม่ใช่เมียนะคะนี่ฉันเนี่ยเป็นผู้อุปถัมภ์เด็กคนนี้นี่คำน้อยนักร้องดาวรุ่งคนใหม่นะจ๊ะจะมาถ่ายรูปเอาไปทำปกเทปนะจ๊ะ
อ๋อไม่ได้มาแต่งงาน
จะบ้าเหรอคนที่ไหนจะไปแต่งกับซากสัตว์ละคุณ
ซากศพก็พอแล้ว
คุณพูดอะไรคะ
หยอกเขาเล่นนะครับ
แล้วถ้าเกิดไม่แต่งงานมาถ่ายปกอย่างเดียวก็เชิญทางนี้
ครับผม
ครับ
คำน้อย
เดี๋ยวคุณไม่เกี่ยวนะครับ
อะไรไม่เกี่ยว
คุณเป็นใครนะเนี่ย
คนขับรถรอข้างนอกค่ะคุณผมทรงนี้หน้างี้
น่าจะมองเป็นคนอะไรฮะ
คุณหน้าเหมือนยอดชายเมฆสุวรรณมากเลยนะคะ
ดารารุ่นเก่า
ใช่ค่ะ
โอ้ทำไมไม่มองให้หนุ่มกว่านั้นหน่อยล่ะครับ
คุณเป็นใครล่ะคะ
ผมเป็นครูเพลงครับ
ครูเพลง
ครับผม
โอ้จงงั้นเชิญเลยครับ
ภาพคมชัดดีนะคะที่นี่
ภาพดีอย่างคุณผมว่าไม่น่าไปถ่ายภาพนิ่งภาพหน้าปกผมว่าคุณถ่ายภาพเอ็กซเรย์ดีกว่าไหมครับ
นี่คุณให้เกียรติกันบ้างนะคะ
ก็น่า
ถึงหน้าตาฉันติดลบแต่ถ้าคบแล้วจะติดใจนะคะ
ใครมีกระดาษเมื่อกี้จะแต่งเพลงเท่าไหร่จดไว้เลยหน้าตาไม่น่าคบแต่
ได้ยินอะไรไม่ได้เป็นเพลงหมดนะคะ
อะไรเมื่อกี้อะไรนะฮะ
ถึงหน้าตาจะติดลบแต่ถ้าคบแล้วจะติดใจค่ะ
อ๋อครับได้แล้วหนึ่งคำเลย
จะบอกให้คุณรู้เห็นหน้าฉันแบบนี้นี่อยู่ในการดูแลของหมอจากเกาหลีนะ
หมอเกาหลีหรือหมอผีครับ
อย่ามาดูถูกนี่ไปทำที่เกาหลีมาทั้งหน้านะคะ
เนี่ย
ธรรมดานี่ตาชั้นเดียวนี่ฉันไปทำตาสี่ชั้นค่ะ
โอ้ทำไมทำเยอะจังอะครับ
เอาไปซอยแบ่งเป็นห้องให้เขาเช่าอะฮะ ตอนนี้แก้มตอบเดี๋ยวอีก3 เดือนไม่ต้องมาถาม
ทำไมอะ
มันจะไม่ตอบแล้ว
มันจะอูมขึ้นมา
มันจะขึ้นเต็มเลยค่ะ
ครับ
รอยยิ้มฟันไปไหนหมดอะ
ฟันนี่เมื่อก่อนก็32 ซี่นะคะ
โอ้มี32 ซี่เลยเหรอ
บน3ล่าง2ค่ะ
แล้วทีนี้มันหายไปไหนหมดแล้ว
ไปถอนออกมา
ถอนทำไมครับ
เมื่อวานไปสอบปากมาค่ะ
สอบปากคำ
ปากเปล่าอะค่ะ
จะทานน้ำอะไรไหมคะ
ทำไมฮะ
ดีกำลังจะเหนื่อยๆชื่นใจหน่อย
เดี๋ยวเอาน้ำส้มให้เขาผู้ชายส่วนผู้หญิงนี่เอาน้ำมนต์กันแล้วกันนะ
เดี๋ยวย้ายร้านถ่ายด้วย
ผมเสิร์ฟอาหารว่างก่อนแล้วกัน
ขอบคุณครับ
ไก่ดิบ
ไก่ดิบๆครับเชิญ
ใจเย็นครับคุณแม่เราทานมาแล้วเราทานมาแล้ว
ขอโทษครับไอ้ที่ใส่นะมันเป็นผมจริงหรือวิกครับ
อ๋อนี่เป็นวิกค่ะ
อะไร
ตายแล้วตายแล้วโอ้ยพอถอดปั๊บเหมือนปีศาจหอยแครง
เฮ้ยเขาเป็นใครคะเนี่ย
อ๋อเป็นตามตากล้อง
ครับ
สวัสดีครับผมคำน้อยครับ
อุ้ยเก่งนะพูดได้ด้วย
นักร้องนี่
อ๋อเป็นนักร้อง
อันนี้แม่ติ๋มครับผมแม่ยกผมผู้อุปการะคุณครับ
รักและเอ็นดู
ครับ
คำน้อยมาตลอด
แล้วคนนี้
ส่วนคนนี้ครับคู่เพ่งผมครับผมผู้แต่งเพลงให้คอย
แต่งค่อยทำไมไม่แต่งให้มันดังๆล่ะครับ
ไม่เข้าใจภาษาอีสานอธิบายคำน้อย
เป็นคำสรรพนามนำหน้าครับค่อยนี่หมายถึงฉันเนี่ยแต่งเพลงให้ฉันเนี่ยให้ผมเนี่ย
ภาษาอีสานเหรอครับอย่างพ่อเนี่ยเขาเรียกอะไรภาษาอีสาน
อีพอ
อ๋อต้องเรียกอีพ่อ
ครับ
พ่อเป็นตุ๊ดเหรอ
เพราะต้องใช้คำว่าอีฮะ
สรรพนาม
นำหน้า
อ๋ออย่างเดินนี่เขาเรียกอะไรครับ
ยาง
อ๋อก่อนจะเดินเอาย่างไฟ
ใช่อย่างนั้น
ย่างเนี่ยแปลว่าเดิน
อ๋อเดินแล้ววิ่งเหรอครับ
แลน
วิ่งไว
แลนหันหัน
คือวิ่งไปหันไป
วิ่งไปหันไป
อ๋อแล้วลื่น
อีกแล้ว
ลื่นล่ะคะลื่น
หมื่น
โอ้โห ลื่นนี่ตั้งหมื่นนี่ถ้าตีลังกาไม่150,000หรอคะ
เรื่องภาษาอีสาน
รูปไหมคะเนี่ย
ภาษาอีสานเนี่ยเดี๋ยวยังไงมีเวลาแล้วค่อยมาคุยกันเนาะ
ครับ
แต่เมื่อกี้บอกว่าเป็นครูเพลง
เป็นครูเพลงครับ
ขอโทษครับถ้าเป็นครูเพลงนี้ก็รู้จักครูสลาสิครับ
ครูสลาคุณวุฒิ
ครับครับ
ผมเป็นเพื่อนกับครูสลา
เอาเหรอครับ
สนิทกันตั้งแต่อยู่กาฬสินธุ์แต่ตอนนี้เขาแต่งเพลงเนี่ยเขาแต่งเพลงเก็บเอาไว้นะแล้วก็ส่งมาขายที่กรุงเทพจนมีชื่อเสียงโด่งดังผมนี่ก็เป็นคู่แข่งของสลาฮะ
ชื่ออะไรครับ
สลัวครับ
ออกมืดๆออกมืดๆ
ครับ
มาตอนตี 5
แต่ผมจะดังทางภาคอีสาน
ขอโทษครับแล้วแต่งเพลงไว้เยอะไหมครับ
โอ้ยเก็บไว้เยอะแยะมากมายนักร้องดังๆในการดูแลของผมนี่ไม่ว่าจะเป็นน่านฟ้ากาฬสินธุ์ใสสารคาม
โอ้เพลงอะไรนะของใส
ที่มายืนรอตัวน้องที่หนองผักกระเฉด ที่ยืนดูเป็ดว่ายน้ำดูน่ารักจัง
สุดยอด